สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับ วันนี้มีเมนู ไข่ข้นหมูยอครับ อันนี้เอาเฮ็ดงบหน่อยครับ เขามีแต่ไข่ข้นกุ้งกับไข่ข้นปูครับ อันนี้เอาไข่ข้นหมูยอครับ กินกับซอสมะเขือเทศ กินน้ำกันครับพี่น้อง มาครับกินกันเลยครับ เอามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนำครับ กินกันเลยครับ ไข่ข้นหมูยอ เขามีแต่ไข่ข้นปูไข่ข้นกุ้งครับ อันนี้ ไข่ข้นหมูยอครับเอางบหน่อยครับ นะครับ หน้าตา
ตอบเปิดได้ปะ เปิดเตาน้ำอะ
ใส่ซอสจักหน่อยครับ ครับ มาแจมกันครับ นะครับแจมกันครับพี่น้อง ไข่ข้นเฮ็ดง่ายๆครับ วิธีใส่เครื่องปรุงหยังไป คือไข่เจียวน่ะ แต่ว่าไข่ข้นนี่มันบ่ต้องสุกหลายครับ เอาพอแบบสุกพอเฮิมๆนะครับ ง่ายๆ เครื่องปรุงก็มีนมข้น ใส่นมข้นนำครับ แซ่บมากครับ เฮ็ดเมนูง่ายๆงบหน่อยครับพี่น้อง งบหน่อย ใส่หมูยอครับ คนงบหลาย ใส่กุ้งกับปูครับ